บำบัดกลิ่นที่มาจากสาร VOC ให้ง่ายและไม่แพงด้วยเทคโนโลยี Biofiltration มันเป็นเทคโนโลยีที่ง่ายนะครับ แล้วก็ต้นทุนในการ operate เนี่ยต่ำนะครับ ก็คือเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Biofiltration นะครับ หรือผมเรียกสั้นๆแล้วกันว่า Biofilter นะครับ ก็คือเทคโนโลยีการกรองแบบชีวภาพนะครับ ไอเทคโนโลยีแบบ Biofilter ตัวเนี้ยนะครับ เราจะมีการเลือกสารกรองนะครับที่เป็นวัสดุที่เป็นอินทรีย์สารนะครับ เช่นอะไรบ้างครับ ชานอ้อยนะครับ กากอ้อยนะครับกะลาปาล์มอันนี้ก็เป็นวัสดุอินทรีย์สารใช่ไหมครับปุ๋ยคอกดินนะครับ หรือไม้สับพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นสารกรองที่เราจะเลือกมาใช้ ทีนี้พอเราได้สารกรองที่เหมาะกับสาร VOC ต่างๆ แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมาออกแบบภาชนะนะครับ หรืออาคารหรือถังนะครับที่จะบรรจุตัวสารกรองตัวนี้เข้าไปนะครับ เราก็จะคำนวณนะครับพื้นที่ผิวนะครับ ความหนาของชั้นกรอง แล้วสารกรองเนี่ยต้องหนาไหมนะครับ หนาเท่าไหร่นะครับ พอเราได้ตรงนี้ปั๊บแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เอาไปก่อสร้างนะครับ หรือเอาไป fabricate ถังขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็ใส่สารกรองเข้าไปนะครับ พอเราใส่สารกรองเข้าไปปั๊บเนี่ย เราก็จะมีการสเปรย์น้ำนะครับ เพื่อให้เกิดความชื้นนะครับ โดยเราจะควบคุมความชื้นเนี่ยให้ไม่เกิน 70% นะครับ ทีนี้เราก็พร้อมแล้วที่เราจะเอาไอเสียหรือมลสารเนี่ยหรือที่ไอเสียที่มีสาร VOC เนี่ยเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็ใช้พัดลมนะครับดูดนะครับมลสารเข้ามาแล้วก็เป่าเข้าสู่ระบบตัว Biofilter นะครับ โดยในถัง Biofilter ก็ดีหรืออาคาร Biofilter ก็ดีก็จะมีการออกแบบให้มีการกระจายลมให้ทั่วถึงนะครับ เพื่อให้ความเร็วลมเนี่ยนะครับที่ไหลซึมผ่านสารกรองเนี่ยนะครับเป็นความเร็วได้ตามค่าที่เราออกแบบนะครับ ก็จะทำให้จุลินทรีย์นะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับในอินทรีย์วัตถุเนี่ยก็จะมีจุลินทรีย์อยู่ใช่ไหมครับ จุลินทรีย์ตัวนี้ครับก็จะดักจับสาร VOC นะครับ ย่อยสาร VOC นะครับ แล้วก็เมตาบอลิซึมของมันเนี่ยก็จะคายออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะครับ ก็จะเป็นการเรียกว่าสิ้นสุดการบำบัดตัว VOC ตัวนี้นะครับ